สวัสดีครับ พบกับช่องไก่ชนไทยกับไก่ชนพื้นบ้านอนุรักษ์และพัฒนา ในคลิปนี้ก็ได้นำไก่วัยรุ่น อายุ สี่ เดือนกว่า ตามสายก็จะเป็นไก่พม่ารำวง มีแข้งหน้าวิ่งสั้นสลับยาว ตีแม่นแข้งคม แผลวงแดง และก็เป็นสายที่นิยมกันเป็นส่วนใหญ่ ในชุดนี้ก็จะมีเพียงแค่ สอง ตัว เป็นตัวผู้กับตัวเมีย คือคู่เกิดกันเลย เพียงคู่ละ ห้า ใบแดงไม่รวมส่ง สนใจสอบถามเข้ามาได้เลย กับไก่ชนพม่ารำวงม้าล่อยาว จะนำไปเติมสายหรือว่าจะเลี้ยงชนก็ได้เช่นกันสำหรับสาวกไก่ชนพม่าไม่ควรพลาดเลย